เผยโฉมนางเอกในดวงใจเจมส์มาร์ อึ้งไม่คิดว่าจะเป็นซุปตาร์คนนี้ แจ้งเกิดกับบทบาทคุณชายรณพีร์ในละครชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพ จนตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกตัวท็อปของวิกช่องสามพระรามสี่สำหรับหนุ่มหล่อหน้าตี๋เจมส์มาร์ ที่ตอนนี้กำลังมีผลงานออกอากาศทางช่องสามอย่างเรื่องดวงตาที่สามของผู้จัดคนเก่งบุษกรวงศ์พัวพันธ์กำกับโดยเหมี่ยว ปวันรัตน์ นาคสุริยะนั่นเอง วันนี้จะพาไปล้วงอีกหนึ่งความลับของหนุ่มเจมส์มาร์ กับคำถามที่ว่านางเอกในดวงใจของหนุ่มเจมส์คือใคร นั่นก็คือสาวสวยญาญ่าอุรัสยาและมิ้นท์ชลดา นั่นเอง โดยหนุ่มเจมส์เคยให้สัมภาษณ์ตอนเล่นละครเรื่องแรกว่า เคยดูผลงานของสาวมิ้นท์มาก่อนที่จะได้ร่วมงานกันด้วยซ้ำ สำหรับละครที่หนุ่มเจมส์ประกบคู่กับสาวมิ้นท์นั่นก็คือละครแนวโรแมนติกดราม่าเรื่องสายธารหัวใจ ขณะที่สาวยาย่าที่เพิ่งประกบหนุ่มเจมส์จบไปเมื่อไม่นานก็คือละครย้อนยุคกลิ่นกาสะลองนั่นเอง